เกรทริฟต์แวลลีย์ประเทศแทนซาเนีย ความสัมพันธ์ระหว่างสายพันธุ์ต่างๆที่ซับซ้อนเหลือเกินมีอยู่บนโลก ชาวฮัสซาคือคนเก็บของป่าล่าสัตว์ใช้ชีวิตด้วยการกินของตามธรรมชาติ ผมชื่อพาลังโก ในฐานะที่เป็นผู้ชายหน้าที่ของผมคือล่าสัตว์ มีอาหารแคลอรี่สูงอยู่อย่างหนึ่งที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด น้ำผึ้ง แต่การหาน้ำผึ้งสดใหม่นั้นเป็นเรื่องยาก ผึ้งย้ายรังของพวกมันทุกฤดูกาล ชาวฮัสซาจึงเรียกใช้ตัวช่วย นกพรานผึ้งเป็นนกที่ฉลาดมาก พวกมันรู้ว่าน้ำผึ้งอยู่ที่ไหนและจะพาคุณไปที่นั่น มันส่งเสียงร้องที่พิเศษ และผมผิวปากตอบ ถ้าผมตามมันไปมันจะพาผมตรงไปที่น้ำผึ้ง นกพรานน้ำผึ้งล่าน้ำผึ้งเก่งสมชื่อ มันพาพวกเขาไปที่รังผึ้งในต้นเบาบับ นักล่าสัตว์ต้องการให้นกช่วยตามหาผึ้ง และนกต้องการให้นักล่าสัตว์เข้าถึงรังผึ้ง เราใช้ควันไฟเพื่อทำให้ผึ้งเมา และไล่พวกมันไปจากรัง การเสี่ยงคุ้มค่า พาลังโกไม่ลืมที่จะให้นกได้ส่วนแบ่งของพวกมัน เป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสายพันธุ์ เรียกว่าความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน ยิ่งระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์มากเท่าไหร่ความสัมพันธ์ยิ่งซับซ้อนมากเท่านั้น บนอีเดน ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันสามทางสุดอันตรายได้พัฒนาขึ้น โดยมีเห็ดราเป็นศูนย์กลาง ขั้นแรกมันเป็นอาหารให้เกรเซอร์ จากนั้นก็ทำให้พวกมันติดเชื้อ เพื่อวางยาเหล่าผู้ล่าและเห็ดราทำทุกอย่างนี้เพื่อให้เห็ดรารุ่นต่อไปได้เติบโต ซึ่งกินซากของผู้ล่าที่ตายแล้วเป็นอาหาร บนโลกเห็ดรามีบทบาทที่สำคัญมากแต่มองไม่เห็น ในสิ่งมีชีวิตของทุกป่า ป่าโรทีเมอร์ชุสสกอตแลนด์ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนชนิดแรกบนโลกของเรา คือพวกแมลงหรือแม้แต่ไดโนเสาร์ แต่จริงๆแล้วหลายร้อยล้านปีก่อนหน้านั้น สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ชนิดแรกที่ซับซ้อนจริงๆคือสิ่งเหล่านี้ เห็ดรา เรารู้จักเห็ดราอย่างน้อย หนึ่งแสนสี่หมื่น สายพันธุ์ แต่นั่นน่าจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์ทั้งหมดที่มีอยู่จริง และคุณจะเห็นได้ว่ามีเห็ดพวกนี้ขึ้นอยู่ทั่วทั้งป่า จริงๆแล้วเห็ดราส่วนใหญ่อยู่ในเส้นใยเล็กๆพวกนี้ที่กระจายไปทั่วดิน และสิ่งนี้เรียกว่าไมซีเลียมและมันเชื่อมโยงเห็ดดอกอื่นๆทั้งหมดในบริเวณนี้เข้าด้วยกัน เห็ดราเล็กจิ๋วพวกนี้อาจยาวเป็นสิบสิบกิโลเมตรแผ่กระจายไปทั่วดินทั้งหมด ต้นไม้ต้องการเส้นใยเหล่านั้นเพื่อให้อยู่รอด เพราะต้นไม้สามารถจับคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศได้ และมันมอบคาร์บอนนั้นให้กับเห็ดรา ในทางตรงข้ามเห็ดราเข้าถึงไนโตรเจนและฟอสฟอรัสจากดิน ซึ่งพวกมันมอบให้เป็นการแลกเปลี่ยนกับคาร์บอนนั้น มันจึงเป็นภาวะพึ่งพากันที่เป็นประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิด สิ่งที่น่าจะไม่ธรรมดามากที่สุดเกี่ยวกับระบบไมซีเลียมนี้คือวิธีที่มันเชื่อมโยงกัน เห็ดราที่ยึดติดอยู่กับรากของต้นไม้ต้นนี้ จะยึดติดกับรากของต้นไม้ต้นนั้นด้วย และพวกมันจะเชื่อมโยงกับต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงพวกมันด้วย ผ่านทางระบบไมซีเลียมเดียวกัน ดังนั้นถ้ามีต้นไม้ต้นหนึ่งตรงนั้นที่กำลังจะตาย มันอาจจะสรรปันส่วนสารอาหาร ไปให้ต้นไม้ต้นนั้นมากขึ้น เพื่อที่ต้นไม้ต้นนั้นจะได้อยู่ได้ดีขึ้นและผลก็คือ คล้ายๆกันถ้ามีการรบกวนที่บางส่วนของเครือข่ายเห็ดรา มันจะเอาสารอาหารออกไป เพื่อที่มันจะได้ลดผลกระทบของการรบกวนนั้นให้เหลือน้อยที่สุด ระบบนี้ได้ชื่อว่า Wood Wide Web และมันฟังดูเหมือนมุกตลก แต่มันทำงานไม่ต่างจากอินเทอร์เน็ตเลยจริงๆ ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในระบบป่าเชื่อมโยงกัน กระบวนการนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งโลก ในทุกระบบนิเวศที่เราจะนึกออก สิ่งมีชีวิตในป่าอีเดนคือการแลกเปลี่ยนกัน ระหว่างเห็ดรา เกรเซอร์ และผู้ล่า แต่มันมีพลังจากท้องฟ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ อีเดนมีฤดูกาลที่รุนแรงกว่าบนโลก มีความผันผวนของแสงสว่างและความอบอุ่นจากดาวฤกษ์แฝดของมันมากกว่า เมื่อฤดูหนาวมาถึง ผู้ล่าที่เหลืออยู่ย้ายถิ่น ไล่ตามแสงสว่างไป เกรเซอร์ที่เหลืออยู่ตาย เป็นเหมือนกันทุกฤดูหนาว ไม่มีอะไรเติบโตในป่าอันมืดมิด ยกเว้นตัวอ่อนในดักแด้ของพวกมัน เมื่อฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแปลง เกรเซอร์ก็ออกจากดักแด้ รับอิทธิพลจากการกลับมาของดาวฤกษ์แฝด บนโลกสิ่งมีชีวิตทำแบบเดียวกัน ใช้ฤดูกาลเป็นนาฬิกา มีนักตกปลาด้วยเหยื่อปลอมมากในช่วงนี้ของปี เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ปลากินเบ็ดของปี เพราะมันมีแหล่งอาหารมากมายในแม่น้ำ และแหล่งอาหารนั้นคือเจ้าพวกนี้ แมลงชีปะขาว เรานึกถึงแมลงชีปะขาวที่บินไปมาบนบกกับเรา แต่มันใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของวงจรชีวิตมัน อาศัยอยู่ที่ก้นแม่น้ำ พัฒนาเติบโต และทุกตัวเตรียมตัวเพื่อช่วงเวลานี้เวลาเดียวในหนึ่งปี ที่พวกมันจะโผล่ขึ้นมา ใต้ท้องน้ำเหล่านี้ แมลงชีปะขาวหลายล้านตัวพร้อมโผล่ขึ้นมาแล้ว และเมื่อพระอาทิตย์ตกดินพวกมันก็โผล่ขึ้นมา แมลงชีปะขาวมีชีวิตอยู่อย่างมากสองวัน ในช่วงเวลานั้นพวกมันต้องหาคู่ผสมพันธุ์เพื่อถ่ายทอดยีนของพวกมัน เมื่อพวกมันผสมพันธุ์แล้ว ตัวเมียจะกลับไปที่แม่น้ำเพื่อวางไข่ นั้นก็ตาย ในช่วงเวลานี้ จังหวะของฤดูกาลถูกกำหนด ด้วยความเอียงของดาวเคราะห์ที่หันไปหาดาวฤกษ์ของมันเสมอ โลกเอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศา บนอีเดนมุมนั้นเท่ากับ สี่สิบ องศา จึงมีแสงสว่างที่มากกว่าส่องไปทั่วพื้นผิวของดาวเคราะห์มากกว่า และแสงสว่างมากกว่าหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มากกว่า นี่คือฤดูใบไม้ผลิและมีอาหารให้กิน แต่เกรเซอร์รุ่นใหม่ต้องเติบโตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่ผู้ล่าจะกลับมา และวงจรชีวิตเกิดซ้ำอีกครั้ง สิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์ กินกลูโคสเป็นอาหาร มีพลังจากออกซิเจน หล่อเลี้ยงด้วยแสงดาว สิ่งที่เป็นจริงบนอีเดนอาจเป็นจริงทั่วทั้งจักรวาล นั่นคือการที่ทุกชีวิตขึ้นอยู่กับการไหลเวียนของพลังงาน สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวอย่างไรในโลกที่แตกต่าง เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ฉลาดมากพอที่จะสร้างที่อยู่ใหม่ ท่ามกลางดาวฤกษ์